สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิงพอดีว่าอีพ่อฟ้าลาวสิลองสตาร์ทรถไถฮ้าง รถไถฮ้าง ถ้าสตาร์ทได้ก็สิได้ไถดินจ้า แต่ก็ไม่รู้ว่าจะสตาร์ทติดหรือไม่ติดเนาะ ปกติก็ต้องใช้เวลาอยู่ที่สตาร์ทรถไถคันนี้นะพี่น้อง เพราะว่ามันจอดไว้แล้วก็บ่ได้ใช้งานเป็นปีๆอะจ้ะ เวลาเพิ่นสิสตาร์ทเทื่อนึงกะ <laughs> ใช้เวลา โอเค
Laver den nu?
Nå, det skal bare stå.
Ja, det laver.
Kan du høre det? Nå, det er godt.
Lidt.
Ja, ja.
Mangler bare lidt mere. Jeg skal bare holde øje.
Nu er vi ved at filme. Ja, ja, den kører.
Ja. Far! Kom lige!
Hvad nu?
Der er noget!
ฟ้า ทำไมเหรอ
Så kan vi ikke få
ฮะ Det er jo knækket.
Ja.
Jeg kan godt lide at køre.
โอเค
Mor, der mangler lidt luft. Ah! Den sidste.
อ๋อ
Igen! Virker lidt.
อันนี้มาอยู่กับน้องตรงนี้อันนี้แม่ไปหากล้องก่อนแป๊บเดียวเดียว ตอนนี้ฝาลองชาร์จแบตดูแต่ก็ยังสตาร์ทไม่ขึ้นนะพี่น้อง
Ej, hvad er det der larmer?
มาสิ เดี๋ยวกันเดียว
Åh, det ved jeg ikke.
ทำอะไร
Lille.
พ่อหนาหนูกินอะไรลูก หนูจะไปหาใคร หนูจะไปหาใคร หนูจะไปไหน หนูจะไปไหน หนูจะไปไหนลูก
Jeg har M, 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 M. Jeg har på.
อ๋อตก ดอกของต้น blommer จ้าพี่น้องกำลังเป็นดอกเลยสวยมากๆเลยจ้า กำลังเป็นดอกเลยพี่น้องสวยมากๆเลย ดูสิ ดอกไม้ชนิดนี้สวยมากนะพี่น้องเนาะแต่เป็นดอกของผลไม้ชื่อ blommer ถ้าบ้านเฮาก็คล้ายๆว่าลูกพรุนลูกพลับลูก อะไรต่างๆนานาวูพี่น้องว่า อันนั้นคือแบบว่า <laughs> ซอแดน นี่ไม่จะตัดอันนี้ไปด้วยนะพี่น้อง เราจะใส่ผัดไทยด้วยจ้ะ ตัดไปแค่กำเดียวก็พอ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกับมนกับช่องอิสานเดนมาร์คอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้มนสิพามาเฮ็ดเมนูผัดไทยพี่น้อง ผัดไทยกุ้งสด มนได้กุ้งสดๆ พร้อมหัวพร้อมหนวดมาจากร้านลิล อันนี้ร้านฝรั่งนะพี่น้อง เขาขายในช่องแช่แข็งเนาะ เขาเจ้าก็สิแช่ไว้จั่งซี้ อันนี้เอาออกมาละลายตั้งแต่มื้อเช้าแล้วจ้า วันนี้จะมาจัดเมนูผัดไทยกุ้งสดนะพี่น้อง พอดีว่าที่สวนเรามีผักกุยช่าย ผักกุยช่ายกำลังงามพอกินเลยจ้ะ ต้องรีบกินพี่น้อง ต้องฟ้าวกินว่าซั่นกะ เดี๋ยวมันสิลืมกินนะพี่น้องเนาะกำลังสิงาม ยิ่งตัดยิ่งแตก ผักกุยช่ายหอมๆเลยจ้า แล้วมันจะใส่หอม หอมเล็กเนี่ย หอมใบหอมนี้ไปด้วย เพราะว่ามันกำลังงามคือกัน แล้วก็จะมี อันนี้คือถั่วงอก ถั่วงอกแล้วก็มนไปได้เส้นสดมาจากร้านไทยจ้ะพี่น้อง แล้วเราจะใช้เส้นสดกันนะวันนี้นะ โอเค เดี๋ยวมนสิไปเริ่มแกะกุ้งก่อนเลยจ้ะพี่น้องก็ยังว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะอาหารไทยดังไกลทั่วโลกผัดไทยนี่เป็นเมนูที่แบบว่าฝรั่งผู้ใดก็มักบ่ว่าสิใส่หยังก็แล้วแต่ถ้าเป็นอาหารผัดไทยจั่งซี้เนาะบางคนกินกุ้งไม่ได้หรือว่าไม่ชอบกินกุ้งแล้วก็เปลี่ยนเป็นหมูเป็นไก่แทนก็ได้นะ แต่บ้านนี้บ้านเราชอบกินกุ้งมากๆจ้ะ เพราะฉะนั้นเราจะจัดนี่พี่น้องเบิ้งกุ้งแช่บ๊วยสดๆเลยพี่น้อง อันนี้ไม่ได้แบบมา อันนี้สดเนาะต้องมาเอาเส้นหลังมันออก แต่มันก็จะสดนะ สดมากๆเลยจ้า ก่อนอื่นมุนจะทอดกุ้งก่อนนะพี่น้องกุ้งที่แกะไว้จ้ะเอานำไปทอดก่อน ทอดพอให้สุกนะ นี่มันจะมีมันกุ้งติดอยู่นิดนึง แล้วมันก็จะเอาหอมลงไปผัดก่อน เติมน้ำมันก่อนนิดนึงพี่น้อง เสร็จแล้วก็จะเอาหอมลงไปผัด พอเสร็จแล้วมันจะใส่เส้นลงไปเลยจ้ะพี่น้อง เติมน้ำซอสผัดไทย แม่มะเหมี่ยว แต่อันนี้มันเป็นน้ำผัดไทยนะพี่น้อง มีปลาร้าด้วย แล้วก็มีน้ำผัดไทยด้วย มีหลายอย่างจ้ะ นี่มันจะใส่ผัดไทยลงไป
Det er mærkelige rejer. Det smager mærkeligt. Jeg skal.
ผัดไทยกุ้งสด จานนี้เลยจ้ะพี่น้อง โอ้
Nu skal du ikke rive noget ned der.
เดี๋ยวจะตามไปดูจ้าว่าฝากำลังทำอะไร เมื่อกี้ฝาตัดต้นไม้ตัดท่อนไม้ตัด <laughs> เมื่อกี้ฝาเลื่อยไม้เสร็จแล้ว แล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ อ๋อ ที่เห็นนี่คือผักโขมจ้ะพี่น้อง เกิดขึ้นมาเองจากปีที่แล้วเนาะ เมล็ดมันจะร่วงจากปีที่แล้ว ทีนี้มันได้เวลาเกิดแล้วจ้ะ เหมือนกันกับผักชีนี่ ผักชีก็กำลังจะขึ้น ตอนนี้มันก็ไม่ได้ซื้อผักชีกินนะพี่น้อง เพราะว่าเก็บต้นเล็กๆนี่แหละกิน นี่ ก่อน มีคนถอนหญ้าให้ด้วยจ้ะพี่น้อง ท่านถอนหญ้าอีกแล้ว <laughs> ไฮสแกน เบิ่ง ปกติมันจะมีหญ้าเต็มเลยนะ แต่นี้ฝาถอนออกไปหมดแล้ว เหลือแต่ผักชี เห็นไหม นี่ อันนี้กำลังสวยเลย นี่ฝาถอนหญ้าออกไปหมดแล้ว Har der mange græs, skat?
Hvad?
Har der mange ukrudt?
Ja.
Ja.
Der er også mange små
Små.
Koriander op indimellem.
Ja, แกบอกว่าหญ้าก็เยอะส่วนต้นเล็กๆของผักชีที่กำลังเกิดมาก็เยอะ ต้นเล็กๆนั่นเสียแล้วก็ทนุถนอมเลยพี่น้องแล้วบอก <laughs> พยายามที่จะให้มันโดนถอนออกน้อยที่สุดนะ บางทีมันอาจจะติดไปกับหญ้าที่เราถอนอย่างเงี้ยแล้วก็
Ja, der kommer lidt hele tiden.
เยอะ
Ja.
เด็กๆไปไหนอะฟ้าไว้บ้านเห็น
Det ved jeg sgu ikke lige. Kald på dem.
โอเค jeg skal lige hente rødløg ขึ้น อันนี้ไม่ได้หว่านนะพี่น้อง เมล็ดร่วงจากปีที่แล้ว ขึ้นเองจ้า ทนแดดทนฝนทนหิมะทนทุกอย่าง เอาแอนย่า
Nej.
ทำไมหัวน้องเป็นอย่างนี้
Fordi der er sne.
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนี่ ฟ้าย่า โอ้ยขี้เลื่อย ขี้เลื่อยเต็มผมเลย ฟ้าย่าหยุดก่อน แม่ดูสิ โอ้ยขี้เลื่อยเต็มผมเลย ถ้าอย่างนั้นต้องไปอาบน้ำแน่ย่า
Ja.
ทำไมพี่อัญญาไม่มีล่ะ เอาใส่แต่หัวน้อง
Har jeg?
เล่นเป็นหิมะกันเหรอ เล่นเป็นสเนกกันเหรออัญญา
Ja, det er det selv.
โอ้ย
Jeg skal herind, fordi jeg så en tur til.
ไงแม่ไปเอาหอมแดงก่อน
Jeg kan færre.